หมกจตองเข้าหาด้แฟนไว้ขอกเงนก้อนใหญน่าจะนาวาไม่ไข้าปาไมน่าจม่าได้หมกจะต้องทานจตองไม่จะไ่เปล่ยนาแดขาเดกาสขอศเนก้อนใหญ่้นผูทาอารเด้อกอน ี้กำลังจะปอยจุดปอยเฮืออยู่ว่างนี้เลยทุกคนเลยบอนนี้เป็นจุดปอยเฮือสนามพุ่นเส้นใยอยู่ทางนั้นเส้นใยอยู่พุ่นทุกคนเลยน่าจะประมาณนะานาจักร้อยเมตรเนาะเอากับโบหู ทางนั้นปล่อยแล้วปล่อยไปแล้วคุณคู่รอบที่สิบหกโอ้สนามอยู่ปรกเค่ไก่เส้นไส้อยู่ปรกเค่ไก่ ลบสิบพอจะเห็ดแล้วยังยังไก่ไก่อยู่เสร็จใส่โอ้จุดนี้จุดเรียบกันนะเข้มขลงนี่โคตรโบฮิว้าเลยดิเดี๋ยวเราจะไปหายางล้อเบิ้งกันนะบรรยากาศคร่าวๆก่อนทุกคนวันนี้โคตรหลายมาดิโอ้ตอนนี้แดดคักขนาด จีเรียชั้นใดก็คนมาชวมวัชีอันนี้ก็หลายเต็มฟังเลยกำลังเอาขึ้นมานี่เทากับโบ๊ชจักซื้อหื่อจักซื้อหื่อนอาดั วันนี้มีแต่แข่งเือแย่ๆทั้งหมดอดัปปราสามชิบสี่พาห้้า้ามีแต่เือแย่มืนี้แข่งมืนี้รอบแรกก็จะเจ้าน่าจะแข่งกันนะเพื่อห่ย่ทุกคนเพื่อนะห้า้าพ่ละตอนนี้ยังแข่งกันนะเพื่อนขนาดกลางประมาณ30ปลายชโดยว่าชี้ปประมาณนี้ ทกทานก็กำลังกําลังเข้ารอบกำลังสีเอาลงมาเข้ารอบปล่อยออกภู่นี้ก็กำลังชีเอาลงมาแข่งกันกำลังจีเแข่ง แดดทุกคนเลยไปเลยแดดปะเงี้ยฮอร์แด้ ทางนั้กนกำลังสิโป้ออ,อกีกเลยเ็ดไปแล้วเอ็ดเอฟเอฟเอเอเย็บเยบเยโอุ้ซีกนาดคู่นี้เอ็ดเย็บเยบเยบโอ้ข้ากลยข้ากัลยข้กลยคู่นี้เย็บเตรียมที lên, xuống phải lên là... trên say, ju pa cái gà, tất cả đấy nhắc ý nhau cái trên say à, ốc quậy bơi hết là, con zoom bơi vậy, à, ไปเรียอเต็มที่เต็มที่เต็มที่สามจิ้มชีพายนี่น่าจะประมาณสามิ้ปลายชีพาย โอ้ยเริ่มซาลวเรือนี้กำลังของขึ้นมากจกซื้ออะไรให้บอด้เบิรกซื้อาำทุกคนบ้านบุญนาดีเพื่อบ้านบุงนาดี รรประมาณ5 curtain, ิ5ิบรินอดบอกเดี๋ยวเบิร์เอานับเบิร์ก่อน2 4 6 8 10 12 14 6 18 20 22 24 26 28 3 5 4ิบ5กคนเลยมีร่านี้ก็กระล่งเอาขึ้นมาบุพูพื่ออีกอย่างบริเบิรง ผมเห็นซื้อทุกคนเลยยู่ไก่พดบผเห็นซื้อเห่อแดดกระแดดมนันเล กําลังสิบอยเชือเ่อลงมาทุกคนโอ้โหโคตรันนี้หลายข้ากนาดัดเปิดจมูกก็นาดทุกคนเลยวันนี่แม่นมือสุดท้ายท่านั้นกําลังสิบอยเชือ่อลงมาจากเพื่อไปกับเพื่อไปเฮายังบ่หูมาไกลๆเฮาจั่งหูคนละ เขากำลังจะปล่อยเฮืออมาทุกคนฟากทางนี้เป็นแฟเฮืองฟ้านี่เขาว่าแาต่ฟากทางนั้นนะจักว่าจากกัาจาก,กเพื่อทีมอยังเอ็ดเอ็ดเอ็ดโอ้โหสูสีสูสีคู่นี้ฟากทางนี้เป็นแฝงฟ้าฟากทางเฮานี่ทางนั้นจะเป็นเฮื่ออย่างเนาะขเขาจะเฮาปูซื้อ อ่าเริ่มชิมเบอร์แห้งแล้วอ๋อก่รชิมเบอร์แห้งแล้วไเบแฟงฟ้ากินฟักกินคาดแล้วตอนนี้อาชิมาสีพายเออฝัออกนี้ไก่รชิมกินไปเครื่องล้ำแล้วทุกคนโอ้แฟนฟา้ากินคาดก่รชิมกินเต็มล้ำแล้วโอ้แน,น,น,น่นอนอะไรแฟนฟา้า เล็ดเล็ดเล็ดโอ้แผงฟ้าเขาเชนไส้ก่อนแล้วทุกคนเลยเขาเชนไส้ไปเรียบร้อยแพผบบงฟ้าโอ้กอกเซ่ทุกคนเต็มต่อฟังโอ้เต็มฟังของเลย ของเชี่ยไล่ค้ากาัเลยอ้าตอนนี้กำลังลงกมาดอกโบกียวอครับอาณาเจ้าพอบ้านบึงทะเลดอกโบกียวออยู่นะฝั่งนั้นป้านท,ทั้งเฮาแม่นอาณาเจ้าพอบึงทะเล รอบนี้เมนซิ่งที่3ทุกคนเลยรอบนี้ซิงที่สามฮาจิมาสิพายเจ็ดเจ็บเจ็ดเจ็บเจ็บเียบเจ็บเบเจ็บเบโอ้อึบอึบอึบอซ <c oughs> ิงที่สามซิงที่สามเอออ ของเสียดีนี้นมันหมโอ้โหทุกคนป้าทังเขาวินชนะทุกคนเลยป้าคิังเข้าวินชนะทุกคน จะพอมันมือทะเลช่ไหมชนะรอกุเคียวโตวกรอบไปจะรับฟากทั้งเข้านี้ก็นะเข้าไปซิ่งกัน่ะ ที่สามครับก่อนนเฮือแคมฟ้าบรรยากาศตอนนี้คนหลายข้าก็เลยเวทีบเลย

บู๊ยเอาบูจก้าเพื่ออะไรชนะแข่เพิฟ้ากับพนาจะาพ่เกตแก้ว

ตอนนี้สิ่งนะเลิศตอนนี้อาชิมาชิพายอาชิมอาชิมาามาาากาชิมาชิานะเลิศสามชิม

เอเซนไซก่อนเออ้นงโอ้คักไรคักไรของเสียเต็มเลยนัดบรรยากาศคำแล้วก็ยังยังลายอยู่คนตอนนี้โอ้ตอนนี้ฝนตกฝนตกแล้วฝนตกแล้วทุกคนเลยแกงเฮือยังบ่ทันแล้วซับปนตกหั่มก่อนเลย พูดฝนมา